โอเคครับผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องฮาเร็มศิษย์สาวสุดแกร่งนี้ของผมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เมืองซีไฮเขตเมืองซีเฉิง ในโลกนี้ไม่มีเกมให้เล่นแต่ก็ยังดีที่มีนิยายให้อ่าน ไม่คิดเลยว่าหนังสือเบียวๆพวกนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน จริงสินี่ก็วันทดลองวันที่สองแล้วหนังสือก็ยืมเสร็จแล้วรีบกลับไปกวาดล้างสำนักดีกว่า เดี๋ยวพวกเราไปตรงนู้นกัน ฮิฮิเจ้าคนข้างหน้านั่นดูดีไม่เบา เรื่องตำนานเหยียนเหนียงนี่สนุกสุดๆทั้งเหยียนเหนียงเหลิงเฟิงเสี่ยวอวี่เลือกไม่ได้เลย อ่ะ พวกเจ้า พวกเจ้าอะไรของแกเดินถนนไม่ดูตาม้าตาเรือมาชนคนอื่นเขาได้ อ่า จะทำยังไงพูดมา อ๋องั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวก่อน แกชนพี่น้องของเราจนบาดเจ็บแถมยังบาดเจ็บหนักมากด้วย อ่ะเออโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขอโทษแค่ประโยคเดียวมันจะไปพออะไร เฮ้อเจ้าหนุ่มคนนั้นน่าสงสารจริงๆ อันธพาลพวกนี้ออกมาหาเรื่องคนอื่นอีกแล้ว พวกมันชอบมาอยู่แถวๆร้านหนังสือรอลงมือกับนักปราชญ์ร่างกายอ่อนแอ แล้วไง ก็ต้องเอาเงินมาชดใช้น่ะสิเรื่องถึงจะจบ แล้วถ้าข้าไม่ให้ล่ะจะเป็นยังไง วันๆเอาแต่อ่านหนังสือคงจะไม่เจอโลกกว้างซวยแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ทำยังไงดีควรไปช่วยเขาไหม ไม่ไหวหรอกดูตัวบึกบึนของพวกมันสิ อู่จิ้งขั้นกลางพวกเราสู้ไม่ไหวหรอกโชคร้ายจริงๆแถวนี้ไม่มีทหารซะด้วย ไม่ให้งั้นเหรออ่านหนังสือก็เยอะทำไมถึงได้โง่อย่างนี้ถ้าไม่ให้จุดจบก็จะเป็นแบบนั้นไง ไหน หึ โอ้โห ถ้าไม่ให้หมัดนี้ก็จะไปปะทะกับร่างกายของแก สุดยอดร้ายกาจอะไรขนาดนี้ แค่นี้เองเหรอข้าก็ทำได้ ฮ่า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 แกปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยจนตอนนี้ก็ยังจะดื้อด้านอยู่อีก ฮะ เอ๊ะดาบข้าล่ะ ไม่ได้โกหกนะข้าก็ทำได้จริงๆดูนี่ เฮ้อ นะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ส่วนอันนี้ก็ทำได้ ดูตรงนั้น เจ้าหนูนี่เป็นเทพเซียนงั้นเหรอ ความรู้คือพลังจริงๆด้วย ข้าฝันอยู่หรือเปล่า ใครก็ได้หยิกข้าที ตอนนี้พวกเจ้าทุกคนควรส่งของมีค่ามาให้ข้าซะ เรื่องถึงจะจบ กะแกทำไมถึงได้โหดขนาดนี้ แบบปีศาจหรือไงวะ หนีเร็ว ห้ามตกอยู่ในเงื้อมมือมันเด็ดขาด หนี ฝันไปเถอะ อะ อย่าคิดจะหนีไปไหนทั้งนั้น เออ จะเจ็บปวด นี่ แกทำรองเท้าข้าสกปรกนะ จะชดใช้ยังไง ไว้ชีวิตด้วยท่านจอมยุทธของเรามีทั้งหมดเรายกให้ แค่นั้นไม่พอ แกต้องกินหมัดนี่ด้วย เอ๋ ไอ้พวกไร้ค่า เอาล่ะ ข้าจะเห็นแก่ของของแกที่ยังพอชดเชยค่าตกใจให้ข้าได้แล้วกัน ไม่คิดเลยว่าร่างกายดูอ่อนแอบอบบางแบบนั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ข้าก็ไม่คิดว่าอันธพาลทั้งสี่จะมีวันนี้เหมือนกัน ว้าว ข้าจะไปช่วยเก็บหนังสือให้พี่ชายคนนั้น ดูซิว่าเขาอ่านหนังสืออะไรถึงได้เก่งขนาดนี้ ไอ้พวกนี้มีดีแค่มือโตตีนโตจริงๆ ทีเงินล่ะน้อยนัก ช่างเถอะ ดาบเล่มนั้นคงพอขายได้ ข้าลดราคาให้แล้วกัน เอ๊ะ นั่นเจ้ากำลังทำอะไร ช่วยพี่ชายเก็บหนังสือไงคะ เอ๋ พวกนี้มัน เฮ้อ พี่ชายจอมยุทธ ปกติพี่ก็อ่านหนังสือไร้สาระแบบนี้เหรอคะ สลายโต เจ้าบ้า ทำไมแกถึงมาหลับในห้องหนังสือล่ะ หืม ก็ตอนกลางวันไปเจอพวกยาจกตีนโตมา อ้าว พระอาทิตย์จะลับภูเขาแล้วนี่ เวลาไม่คอยใครจริงๆ เจ้าคิดจะทำอะไร ข้าหาทางออกเจอแล้ว หนทางที่จะไล่พวกนางออกไป หน้าตาแกตอนนี้ดูเลวมาก อันที่สี่ร้อยเจ็ด คนนี้จิตใจใสซื่อบริสุทธิ์ นิสัยก็ซื่อตรง ใครสนกันล่ะ สิ่งสำคัญก็คือนางผ่าฟืนโดยไม่ใช้ปราณ นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ถึงอู้จี้ระดับหก ข้าจะไปสำรวจปราณของนาง ถ้าไม่ถึงพวกนางก็จะต้องโดนไล่ออกในข้อหาหลอกลวงเจ้าสำนัก แผนการที่ชั่วร้ายนี่มัน ซูซูพักก่อน ข้ามีเรื่องที่ต้องพิสูจน์ ท่านเจ้าสำนัก นี่ท่าน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าโดนผู้ชายแตะต้อง เอ๊ะ ท่านเจ้าสำนัก พวกเขาทำอะไรกัน ข้าก็ไม่รู้ แย่แล้ว คนเยอะเกินไป ต้องเปลี่ยนสถานที่ หรือว่าจะเป็นฉากนั้นในนิยาย เจ้าสำนักใจโฉดบังคับขืนใจ กับสาวน้อยบริสุทธิ์ ท่านเจ้าสำ นี่มันฉากเงียบโรแมนติกในนิยายนี่ ฉากจูบ ไม่เร็วเกินไปเหรอ แล้วฉันต้องยอมไหม ไม่นะ ละเร็วเกินไป เฮ้อ นางก็แค่มีปัญหากับการรวบรวมสมาธิ แต่ก็ถึงระดับหกอยู่ดี เฮ้อ ช่วยไม่ได้ คงต้องทำอย่างนี้ เสร็จแล้ว ท่านเจ้าสำนักขอให้ข้าได้พูดความรู้สึกก่อนได้ไหมคะ คือว่าเริ่มจากกอดก่อนได้หรือเปล่า ถึงยังไงข้าก็ไม่เคยโดนสัมผัสมาก่อน ท่านเจ้าสำนักรีบร้อนเกินไปที่ท่านถูกใจก็ถือเป็นโชคดีของข้า อะไรนี่ ข้าก็แค่แบบว่า ข้ารู้ความใกล้ชิดมันทำให้เกิดความหวั่นไหว คือข้า ข้าเข้าใจ แต่ถึงยังไงมันก็เป็นครั้งแรก ในฐานะที่เป็นคนกินเยอะที่สุด การสละร่างกายให้ท่านเจ้าสำนัก ข้าก็ยินดี ข้าไม่ได้รังเกียจท่าน แต่ช่วยค่อยเป็นค่อยไปกับสาวน้อยไร้เดียงสาแบบข้าก็พอ ข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลย ค่อยเป็นค่อยไปอะไรวะ ส่วนเรื่องบนเตียง ขอเวลาเตรียมตัวให้ข้าอีกสักสองสามวัน ซูซู เจ้ากำลังพูดจาเหลวไหลอะไรอยู่ ท่านเจ้าสำนักไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ใช่ว่าท่านเจ้าสำนักจะให้ข้าใช้ร่างกายเข้าแลกเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ต่อเหรอคะ เห็นข้าเป็นคนยังไงเนี่ย ท่านเจ้าสำนัก ซูซูไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแบบนี้ ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นข้าจะดีกว่า ข้าก็แค่อยากจะแน่ใจว่านางเหมาะที่จะฝึกหรือเปล่า ท่านเจ้าสำนักสายตาเฉียบคม รู้ว่าซูซูมีปัญหากับปานจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ซูซูรีบขอบคุณท่านเจ้าสำนักสิ งาขอบคุณค่ะท่านเจ้าสำนัก แล้วยังต้องจับมือข้าต่อไหม ไม่ ไม่ต้อง ปัญหาของเจ้า ถ้าได้เป็นสาวกตัวจริงเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน พวกเจ้าต้องเตรียมจัดงานเข้าสู่สำนักวันพรุ่งนี้เถอะ เอ๊ะ ค่ะ